สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะและวันนี้นะคะเลิกดีมากๆเลยค่ะ เรามาพบกับท่านเจ้าของรถนะคะ ที่รับรถวันนี้กับรถคันที่จอดด้านหลังปุ้มปุ้ยกันเลยค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ฝากเนื้อฝากตัวเข้าเขาเรียกว่าวงการรถไฟฟ้าคันแรกนะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วรถคันนี้แนะนำชื่อนิดนึงก็ได้ค่ะ
ชื่อพี่ติ๊กนะคะค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะทำ
ตอนนี้นะคะ มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ
อืม
เป็นรถไฟฟ้าคันแรกนะคะ ที่เขาเรียกว่า ง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของรูปลักษณ์นะคะ แล้วก็เรื่องสีของตัวรถนะคะ แล้วก็ ภายในทุกอย่างนะคะ ได้ option ที่ครบและลงตัวมากเลยค่ะ
เลือกรุ่นเลือกสีเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกใจเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็ได้ทดลองขับรถแล้วด้วย
ได้ทดลองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะสมรรถนะเขา
ก็ ดีค่ะ ได้เขาเรียกว่าอัตราเร่งค่อนข้างดี สามารถเรียกว่า วิ่งไกลๆได้เลยค่ะ
แล้วก็คุณติ๊กก็ศึกษาข้อมูลตัวรถมาแบบอย่างดีเลย
ค่อนข้างใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเป็นตัว JAECOO 6 EV คันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าสีเหลืองเนี่ยค่ะเป็นสี rare item เลยนะคะ แล้วคุณติ๊กก็รับรถเป็นคันแรกของโชว์รูมกันเลยค่ะต้องแบบดีใจมากๆค่ะดีใจแทนเลยสีนี้แบบว่าลูกค้าตามหาสีเหลืองเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้โชคดีค่ะได้รับรถสีเหลืองไป
ค่ะ
<laughs> สี rare item
ค่ะ คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของเขาเรียกว่า option ที่ลงตัวนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไงเดีย คุ้มค่าแก่การรอคอยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ในส่วนโปรโมชั่นก็ถูกใจใช่ไหมคะที่ปุ้มปุ้ยจัดให้
ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมาก ก่อนอื่นนะคะ จะบอกเลยว่าคุณปุ้มนะคะ คุณปุ้มปุ้ยนะคะ เป็นผู้จัดการของศูนย์บริการนะคะ ที่นี่ยังไงก็แนะนำแล้วก็บอกต่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจดูรถไฟฟ้านะคะ ในแบรนด์ OMODA JAECOO นะคะ
ค่ะ อ่า
แนะนำเลยนะคะ คุณปุ้มปุ้ยนะคะ
โอ
สาขาลาดพร้าวนะคะ
้
บริการดีมากนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอย่างนี้เลยค่ะ
เอ้ยขอบคุณคุณติ๊กมากเลยอุตส่าห์ช่วยแนะนำนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรับรถไปแล้วเนี่ยก็ขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะกินอะไรก็สมดังใจคิดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้มาออกรถคันต่อๆไปกับปุ้มปุ้ยนะคะ
ค่ะต่อไป
แล้วก็หลังจากรับรถไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวการ
ค่ะ
service นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะดูแลกันตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากเจ้าของคนสวยด้วยนะคะ ถ้า สามารถฝากช่องทางการติดต่อได้นะคะ กับธุรกิจที่ทำอยู่เผื่อมีท่านไหนสนใจเดี๋ยวปุ้ยจะแปะทิ้งไว้ในช่องให้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
สวยทั้งรถสวยทั้งเจ้าของรถเลยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ